สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Dara Gossip กันอีกครั้งนะคะ อุ้มโพสต์ร่ายยาวเรื่องในอดีต เรียกว่าเป็นอดีตนางเอกสาวสวยที่ได้ผันตัวเองออกไปจากวงการบันเทิงสำหรับสาวอุ้มสิริยากร ที่ปัจจุบันเธอได้ย้ายครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศอย่างถาวร แต่สาวอุ้มก็ยังคงออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเองผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันอยู่เสมอ ล่าสุด อุ้มได้ย้อนวันวานเล่าถึงเหตุการณ์ที่เธอได้ขึ้นไปร้องเพลงอยู่บนเวทีกับวงดังอย่าง Silly Fools ในยุคนั้น พร้อมทั้งเผยว่า อยู่ดีๆ วันนี้ก็นึกถึงวันที่ไปร้องเพลงกับ Silly Fools ในงาน Fat Life Version 3 ขึ้นมา ไม่นึกว่าคลิปเพลงนี้มันจะยังวนเวียนอยู่ใน YouTube เสมอ แม้จะผ่านมา 20 ปีแล้ว ชอบมีคนถามว่าทำไมอุ้มไปร้องเพลงอยู่บนเวที Silly Fools ได้ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกันไปต่างๆ วันนี้เลยจะมาเล่าเรื่องจริงให้ฟังค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่า อุ้มนี่เป็นแฟนเพลงของ Silly Fools มาแต่ไหนแต่ไร ฟังหนักมากทุกอัลบั้ม ร้องตามได้ทุกเพลง คือเป็นวงในดวงใจ เพราะอุ้มว่านี่คือวงร็อกที่ดีที่สุดเท่าที่สยามประเทศของเราเคยมีมา ไม่เชื่อกลับไปไล่ฟังให้หมดทุกเพลง ตั้งแต่อัลบั้มที่ออกกับเบเกอรี่ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งตอนทำรายการบ้านอุ้ม สมัยยังอยู่เนชั่นทีวีนู่น ก็เลยไปชวนทั้งวงมาสัมภาษณ์ ตอนนั้นทุกคนก็แปลกใจว่า อีน้องหน้ามนนี่ทำไมรู้จักเพลงพวกตัวเยอะขนาดนี้ มีร้องเพลงเล่นกันด้วยสนุกสนานมาก หลังจากนั้นไม่นาน โตก็โทรมาถามว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่กับ Fat Radio อยากมาขึ้นเวทีร้องเพลงด้วยกันไหม แล้วอยากร้องเพลงอะไร อุ้มนี่ก็ไม่เคยร้องเพลงขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอะไรกับใครเขาหรอก แต่ก็ตอบไปเลยว่า เอา ขอร้องวัดใจได้ปะ กล้าเนาะ โตตอบมาว่า อย่าเลยมันเร็วไป เอาไหนว่าจะไม่หลอกกันดีกว่าไหม โอ้โห ดิฉันเนี่ยนะ จะร้องได้ เร้นเสียงมันมหากาฬมาก คิดไปคิดมาก็เลยนึกได้ว่าชอบเพียงรักมากๆเลยนี่นา ก็เลยตกลงเป็นเพียงรัก ราวๆ2 อาทิตย์ก่อนถึงคอนเสิร์ตก็ไปซ้อมที่ห้องซ้อมกับวง หูวิ่งกลับบ้านทุกวัน จำได้ว่าตอนซ้อมใหญ่ก่อนงาน1วัน พี่จ๋อง พี่เต๊ดคงยังคิดอยู่เลยว่ามันจะรอดไหมวะ เจอโตแถวคอนคอร์ดของอินดอร์หัวหมาก โตก็ยังคอยเช็คอินว่าโอเคอยู่ไหม แต่พอขึ้นร้องจริง ได้อยู่ต่อหน้าคนดู พลังมันมาจากไหนไม่รู้ ความรักที่กำลังพินาศอยู่ในตอนนั้น มันยิ่งส่งแรงให้อินกับเพลงมาก โตมาบอกทีหลังว่า แม่ I บอก you เหมือนเอลฟ์เลย นับเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ ขอบคุณ Silly Fools อีกครั้งนะจ๊ะ อ้อ เดี๋ยวจะมาเล่าต่อเรื่องมิตรภาพที่งอกเงยหลังจากนั้นในโพสต์ต่อไปนะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก IG อุ้มสิริยากร และที่มาข่าวจากขอบข่าวด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ